ว่ามันเหมือนยาลดกรดจังเลย
สวัสดีค่ะเดี๋ยววันนี้น้องโมจะมารีวิวเครื่องดื่มจริงจัง
เครื่องดื่มชินจัง หรือว่าเบียร์ชินจัง อันนี้ใครให้มาเอ่ย
น้องเชนกับพี่ฌอห์ณครับ
น้องเชนกับพี่ฌอห์ณให้มานะเป็น เครื่องดื่มของชินจังที่มีฟองคล้ายๆเบียร์ คล้ายๆเบียร์ของที่ผู้ใหญ่ดื่มแต่เด็กดื่มไม่ได้นะครับ นี่ก็ เป็นการเลียนแบบ รูปแบบของแก้วเบียร์ เดี๋ยวมาลองดูกันนะว่าข้างในมันเป็นยังไง เดี๋ยวแกะเอามาดูก่อน คราวนี้มันมี2ซอง เดี๋ยวเรามาดูคนละซอง ก็เขาเขียนไว้ว่าเนี่ยให้ใส่น้ำ100 ml ก็คือเท่ากับขีดตรงกลาง เดี๋ยวมาลองดูนะครับ ลองดูก่อน
อันนี้ของ
เพื่อความปลอดภัย และการไม่เลอะเราเอาไปใส่ในนี้ก่อน
ครับ
อาจจะทำให้ล้น
ขอบคุณครับ
เดี๋ยว
นี่ของน้องโม
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่ง ยังไม่ได้ใส่เลย รีบอ่ะ เดี๋ยวลอง น้ำโมลองเอาผงเนี่ย ของน้ำโมนี้นะ เอาผงนี้ใส่เข้าไปในแก้วนะ อย่าให้หกนะ ระวังนะ
อันนี้ของน้องโม
อันไหนก็ได้
ว้าว นี่ดูเหรอคะนี่รู้เหรอคะ แล้วก็อะไรนี่เหรอคะ
เป็นยังไง เป็นยังไง มีฟองขึ้นมาแล้วเหรอ มีฟองขึ้นมาแล้ว มีฟองขึ้นมาแล้ว
เวอร์
หมดแล้ว หมดแล้ว
เป็นไงบ้างครับ
ไหนลองดูสิ
ลองดื่มดูสิ
ยังไม่ได้ ทำไมพ่อว่ามันเหมือนยาลดกรดจังเลย <laughs> เดี๋ยวพ่อลองไปเอาน้ำแข็งมาใส่หน่อยนะ อุ้ย มันฟองมันขึ้นมาแล้วนะโม มันจะล้นแล้ว 2ก้อนพอ ไหนลองชิมสิ ไหนลองชิมสิ
Okay.
ไหนลองชิมสิ
พ่อชิมดูสิ
ฟองมันขึ้นมาแล้ว
พ่อชิมดูไหม
นี่ ก็ลองชิมดู เป็นรสเหมือน โคล่า เป็นรสโคล่า เหมือนอะไร เหมือนอมยิ้มโคล่าหรือว่า
เหมือนอมยิ้มโคล่า
เหมือนจอลลี่โคล่าไหม
เหมือนสิ
ที่เป็นเจลลี่รูปขวดโค้กอะ รสโคล่าแหละ
ครับ
ชิมดูนิดนิดหน่อยหน่อยพอเนาะ
อร่อยมาก
อร่อยมาก เดี๋ยวกินเยอะไม่ได้เดี๋ยวปวดท้อง
สวัสดีค่ะฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย